สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอหุ้นไทยเช้านะครับ หุ้นไทยเช้าของวันที่3นะครับพฤศจิกายน 2566 นะครับวันนี้ก็เป็นวันศุกร์นะครับสีฟ้าสีฟ้านะครับนำโชคนำสิ่งดีๆมาให้ทุกๆท่านนะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลย ฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นๆกันนะครับสำหรับหุ้นไทยนะครับหุ้นไทยจะมีให้ชมวันละ4คลิปนะครับ4รอบนะครับหุ้นไทยเช้าหุ้นไทยเที่ยงหุ้นไทยบ่ายหุ้นไทยเย็นนะครับ วันนี้ก็เป็นวันศุกร์ด้วยนะวันสุดท้ายของสัปดาห์นะเสาร์อาทิตย์หยุดนะครับ จะพบกันใหม่อีกทีก็นู่นวันที่6นู่นแหละ วันที่6วันพระพอดีด้วยนะ ต้องเตรียมตัวใส่บาตรละประมาณนี้นะครับ ก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับท่านที่ยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์นะครับใครที่กดติดตามแล้วก็กดสติ๊กเกอร์กดรูปหัวใจรูปอะไรก็ได้ส่งไปให้อาจารย์นะ อาจารย์จะตอบกลับทุกๆคนเลยก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่าน ดวงดีเฮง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 นะครับจับเลขไหนก็ขอให้มาไม่ว่าจะทำกิจกรรมอะไรประกอบอาชีพอะไรก็ขอให้ร่ำร่ำรวยๆนะครับก็ขอให้มีเงินมีทองไหลมาเทมานะครับ สวัสดีขอบยังไม่ลานะครับมาชมกันก่อนนะครับ ยังไม่ลานะอ้าวมาชมกันเลย ตอนเช้าวันที่3นะครับพฤศจิกายน 2566 วันศุกร์นะครับหุ้นไทยเช้านะ ออกเวลา 10:05 น.นะครับเด่นบนนะครับ3 4 5 6นะ3 4 5 6เน้นที่3 4 5เน้นที่3กับ4นะครับ ฟันธงที่4นะ ส่วนชุดวินนะครับ405278นะครับตามนี้นะ405278นะครับ ส่วนชุดเจาะนะครับ4884 4994 4004 4114 4224 3883 3993 3003 3113 3223นะครับส่วนตัวรองคือ5นะประมาณนี้นะครับ ชนชอบค่อยจัดนะครับไม่ชนไม่ชอบก็เฉยๆ ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงโอ้มันไม่มาหรอก ก็หยุดเลยนะครับพักเลยนะครับประมาณนี้ ขี้เกียจลุ้นลม ลุ้นอากาศดีกว่า ก็ลุ้นไปนะครับ อย่าไปลุ้นแก๊สกันแล้วกัน <laughs> ตามนี้นะครับ ตามนี้นะ ใครชอบชุดวินก็จัดไปนะครับใครชอบชุดเจาะก็จัดไปนะครับอันนี้ชุดเจาะนะอันนี้ชุดวินนะส่วน5นี่คือตัวรองนะครับตัวรองตัวเงินตัวทองอะไรประมาณนี้นะครับ ตัวเงินตัวทองนะครับ เน้นที่รูดนะครับรูดที่3กับ4นะ3กับ4อันนี้วินนะครับใครชอบก็จัดไปอันนี้เจาะใครชอบก็จัดไปอันนี้คือตัวรองคือทางเลือกนะครับใครไม่ชอบ3กับ4ก็มาเอา5นะครับมาวันนี้นะครับส่วนเด่นบนนี่ตามนี้นะ ตามนี้ครับตามนี้ ครับเด่นบนเน้นที่รูดนะครับ รูดนะครับ ตามนี้นะครับหุ้นไทยเช้านะครับพบกันใหม่หุ้นไทยเที่ยงนะครับสำหรับหุ้นไทยเช้าก็ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีอย่าเป็นแบบวันก่อนล่ะ ขอให้เฮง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 นะ ไม่คิดลบไม่คิดลบ ไม่คิดลบผ่านไปแล้วก็ผ่านไปวันนี้ก็เอาใหม่ขอให้ร่ำร่ำรวยๆครับ ลุ้นลมพวกความบันเทิงครับสวัสดีครับ